มาในส่วนของคัมโบนะจ๊ะเป็นเนื้อวากิว อู้สวยมาก ขาวขาวด้วย กินอีกแล้วจ้ะกินตลอดเวลาจ้ะไม่ว่าจะไปร้านไหนฉันก็จะสั่งแต่อาหารฉันงงมาก โอ้โห ฮัลโหลเช้าอีกวันครับตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วเราจะมาทานอะไรก่อนแบบว่าเป็นของคนเหนือเรามากันที่ใกล้ๆกับที่พักนะครับก็คือตลาดแม่เหียนะครับแกเขาบอกว่าไส้อั่วที่เนี่ยแซ่บเราจะมาชิมไส้อั่ว มีซื้อกลับบ้านต่างๆมีน้ำพริกหนุ่มด้วยเด้อ นี่จ้าซื้อไส้อั่วไปเลยสองขีดจ้าเออต้องมากับข้าวเหนียวเด้อโอ้ยที่นี่เป็นตลาดสดก็จะมีของเยอะแยะไปหมดเลยที่แบบว่าสามารถทานได้เลยนะเนี่ย ของหวาน นี่ ปลาทอดอะไรเต็มไปหมด โอ้โหใหญ่เหมือนกันเด้อตลาดแม่เหียเนี่ย นี่จ้าตรงนี้เขาก็จะมีเหมือนโรงอาหารเนอะแล้วเราก็มาแอปนั่งกินอาหารอยู่ นี่เลย นี่จ้าทั้งหมดทั้งมวล เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการชิมเลยฉันจะเริ่มไส้อั่วของร้านอะไรบะขามบะขามอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ อืมอร่อยอ่ะ เหมือนเขาแบบว่าเหมือนเขาปรุงเครื่องแน่นๆอร่อยมากเลยอ่ะดู อร่อยอ่ะอร่อยเลยอ่ะ เนี่ยเอามาวางละที่กินมาวันตั้งแต่มา อันนี้คอหมูย่างใช่ไหม อืม อืม เนื้อแน่นมาก ไม่ค่อยมีมัน หวานกุนเชียง อร่อย ก็กุนเชียงอ่ะ หวานหวานแน่นแน่นแต่ส่วนตัวชอบให้มันแบบว่าไหม้กว่านี้ให้มันหอมกว่านี้ อืม ตับปิ้งเธอ กับไก่ แค่หมูใหญ่มากครับอันนี้แบบติดมัน อุ้ยฉ่ำมาก อืม ฉ่ำมาก อร่อยเลย แต่ว่าไม่ได้ซื้อน้ำพริกหนุ่มเพราะว่า มื้อเช้ายังไม่อยากกินพริกเผ็ด มันแบบ อร่อยเลยอ่ะ ต้องกินติดมันเท่านั้นนะแคบหมูอ่ะ ไม่งั้นมันมันไม่ถึง เฮ้ยเรากินอิ่มแล้ว มาเชียงใหม่ทั้งทีเราก็ต้องมาวัด ขึ้นเขาหน่อยๆ วัด พระธาตุดอยคำทางเข้าก็มีขายของ ต่างๆ เผื่อใครที่อยากแต่งตัวแบบเรียบร้อย แล้วก็เหมือนสไตล์แบบชาวพื้นเมือง ก็มาซื้อก่อนขึ้นไปได้เลยจ้า ดูครึกครื้นมากเลยนะครับพี่กรณ์เหมือนทุกคนเขาก็มาไหว้พระสักการะบูชานะอุ้ย พระองค์ใหญ่มาก จะบอกว่าคนเยอะ เยอะแบบเยอะ ทุกคนมา ไหว้พระขอพรแล้วก็แก้บนกันนะที่นี่เหมือนกับขอเราได้แล้วก็มาแก้บนกันเยอะเลย นี่คือดอกไม้ที่เอามาขอพรนะ โอ้โห เยอะมาก นี่คือความเชื่อ นี่คือความศรัทธาของคนต่างๆที่มาขอพรนะครับ โอ้ยเหมือนจะมีมุมที่เป็นจุดชมวิวของวัดด้วย โอ้ยมีพระนอนด้วย นี่เป็นจุดชมวิวจริงๆ ดูสิ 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 วิวสุด โอ้ยนี่คือลานชมวิวเด้อ โอ้โห บันไดนั้น เราแค่มองกันก็พอเนาะ มุมกว้างใหญ่ ว้าว สุดลูกหูลูกตา มาถึงกันกับลอตเตอรี่นะจ๊ะ เฮ้ย ทางลงก็จะมีแบบเหมือนจิตรกรรมฝาผนังสวยๆให้เราเดินลงไปด้วย ลงมาจากดอยคำแล้วจ้า ตอนนี้เรามา เราคิดว่าเราจะมาเดินเล่นเก็บภาพแล้วก็มาแอลเอิร์นเด็กมาหาเวทเลยจริงไหม เราว่าจะเฮ้ยเดินเล่นถ่ายรูปดูเด็กน้อยแอวหนุ่มเหนือจักหน่อยเด้อ เอ๊ะ จักหน่อยเด้อนี่คืออะไรอีสานเหรอ มากันแล้วเรามาอยู่กันที่อ่างแก้วมอชอนะครับ อากาศดีมากเลยนะโชคดีจังเพราะตอนเย็นมาก็อากาศดีงามวิมีเด็กๆให้อาหารปลาเนี่ยดู นกเอ๋ยปลาเอ๋ยเนี่ยเราไปดูสิปลาเยอะเลย อุ้ยมุมนั้นเป็นนก นกซิบซิบ อุ้ยอุ้ย <laughs> ว้าวอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวน้ำกระเด็น แม่ปลาบู เอื้อยอยู่นี่ แม่ เอื้อยมาให้อาหารแม่แล้ว เราหาสถานที่ถ่ายรูปของเราเจอแล้วนะครับขอนเรามาถ่ายรูปกันกับมชตรงสนามหญ้าที่มันมีเนินสวยสวยแต่ผู้คนประมาณสามแสนล้านคนอ่ะนี่ไงเป็นไงคนน่ะห้าล้านไหมล่ะห้าล้านเออมีคนเอาหมามาเต็มเลยสวัสดี น่ารักเชื่อไม่มีเลยอ่ะ คนเอาหมามาเล่นเต็มเลยเด้อที่เนี่ยดูสิโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาหากันแล้ว สวัสดีกันแล้วจ้า อุ้ยนี่มันโซนเอาหมามาเล่นพบปะ เอ๊ะน่ารักจัง บรรยากาศยามเย็นดีงามผู้คนรายล้อมมาถ่ายรูปพาหมามาเดินเล่นมาออกกำลังกายมาดูกันเองมาแอวมาแอวไปเด็กๆอ้อๆทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่จ้าเราทำการซูมนิดหน่อย เพื่อให้มองเห็น วัยรุ่น ที่กำลังเอารถผ่านจ้ะ โอ้ยจ้ะนั่นก็จ้ะ เปิดรถจ้า ฉันขึ้นเนินแล้วก็เลื่อนรองเท้าหลุดเออโอ้เหนื่อยโอ้สามเหนื่อยโอ้ ว้ายทำไมมีสีด้วย สวัสดีครับ ว้ายรักจังเลย โอ้ยเหนื่อยหรือเปล่า ว้ามีสีเต็มเลย มีไฟด้วยงั้นเนี่ย ไม่ธรรมดานะเรานะ เราไม่ธรรมดานะเออครับ เรามากินขนมกันต่อกับร้านมนนมสดจ้า นิมมาน ชาไทยอุ้ย หวานช่ำกลิ่นชาไทยก็คือชัดเจนหวานก็คือชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว ฉันจะไปในส่วนของอะไร เนยนมน้ำตาลไม่มีน้ำตาลในนมอย่างเดียว อืมก็คือขนมปังหอมก็ใส่เนยใส่น้ำตาลใส่นมขนมปังปิ้งแต่ว่านมราดฉ่ำนี่คือข้อดีคือนมราดฉ่ำในส่วนของช็อกโกแลตในดูซิช็อกโกแลตว้าช็อกโกแลตฉ่ำมาก อือหือ ก็คือขนมปังปิ้งทาเนยช็อกโกแลต อืม มนนมสดนี่คือคนเยอะมากเยอะตลอดเวลาคงรวยมากทั้งหมดทั้งมวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทที่เรากินก็ถือว่าราคาก็ได้อยู่ไม่ได้แพงมากอร่อยนะก็ถือว่าอร่อยแต่ว่ารู้สึกว่ากินไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะมันหวาน ตัดขาไปเลย <laughs> นวลนมมากใครชอบนวลนมก็คือมาได้มนนมสดนิมมานเลิศอยู่ไปต่อกันและตอนนี้เราก็กำลังเดินไปร้านท่องราตรีนะครับในเพลาประมาณเกือบเกือบสองทุ่มในซอยนิมมานห้านะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราไปที่ไหน เรามาแล้วกับร้านโบตันโบใจ ร้านคือมีโซนภายนอกแล้วก็ภายในนะแต่เหมือนข้างในอ่ะคนจะจองโต๊ะเต็มหมดแล้วนะครับเราก็เลยมาโซนด้านนอกนะครับแต่นอกก็ได้นะเพราะอากาศเย็นฉ่ำสบาย